สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับผมจากแอปหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับที่เป็นแอปมาใหม่นะครับเพียงแค่เราโหลดแอปทำเงินเนี่ยก็สามารถทำเงินได้ สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ได้เลย การถอนเงินเนี่ยไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงิน และก็ไม่ต้องทำภารกิจใดๆนะครับพอเรามียอดเงินครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดแลกเงินเข้า wallet ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในเรื่องของการถอนเงินนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet ที่เป็นแอปมาใหม่นะครับที่ได้ลงรีวิวไปก่อนหน้านี้ ในส่วนของวิธีการสมัครวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของการถอนเงิน เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันว่าวิธีการถอนเงินเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรแล้วก็ยอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยจะใช้เวลาตรวจสอบนานหรือเปล่าในส่วนของการโอนเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store ใครต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะมีรูปแอปแล้วก็มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งได้เลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของแอปใหม่นะครับที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า BuzzCash นะครับผมที่อยู่ในเครือข่ายของ BuzzBreak นะครับในส่วนของแอปในตำนานนะใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วนะครับก็สามารถรีวิวคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลย BuzzCash นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็การดาวน์โหลดกดลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับการสมัครไม่ยากนะครับดูตามคลิปได้เลยผมมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะต่อมานะครับเราเข้ามาในส่วนของตัวแอปหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูเนี่ยจะมีสองเมนูด้านล่างนะครับมีบ้านมีการเชิญในส่วนของการถอนเงินนะครับจะอยู่ที่เมนูแรกเลยก็คือบ้านนะการถอนเงินเนี่ยเขาจะมีรายการให้เราดูเลยนะครับสิบ บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท สองร้อย บาท สูงสุดที่ ห้าร้อย บาทนะครับในการถอนเงินหนึ่งวันนะครับคุณจะถอนกี่ครั้งก็ได้นะครับอย่างเช่นเราจะถอนยี่สิบ บาทเนี่ยสักหนึ่งร้อย บาทก็คือถอนห้าครั้งเราก็กดถอนได้เลยโดยไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการถอนเงินมีเท่าไหร่เราสามารถแลกเงินได้เลยสำหรับการถอนเงินสิบ บาทนะครับจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นหากเราถอนเงินสิบ บาทไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถถอนได้อีกครั้งนะครับก็จะเริ่มต้นที่ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย แล้วก็ห้าร้อยเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการทดลองถอนให้ดูนะครับอยู่ที่ยี่สิบ บาทนะกดเลือกรายการที่เราต้องการถอนได้เลยจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราเพิ่มนะครับ True Money นะครับของคุณนะก็คือบัญชี True Money Wallet ของเราในการรับเงินเราก็ใส่เบอร์ Wallet ของเราลงไปในการรับเงินได้เลยนะครับทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรวจสอบเบอร์ของเราให้ถูกต้องก่อนถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็กดถอนเงินได้เลยการถอนเงินสำเร็จนะครับคุณจะได้รับเงินยี่สิบ บาทภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็กดยืนยันได้เลยนะจากนั้นเนี่ยเราก็รอเงินเข้านะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการสร้างรายได้นะครับทั้งสี่เมนูตรงนี้เลยนะครับว่าเล่นตรงนี้เนี่ยเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้ในส่วนของเพชรแดงก็คือกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มขึ้นเราก็สามารถกด Pay Now ในการติดตั้งดาวน์โหลดในการทำคะแนนได้เลยนะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สองนะครับก็ให้เรากดเข้าไปเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามในส่วนของเว็บไซต์ ซี พี เอ็กซ์ นะครับเราก็สามารถกดเข้ามาทำตรงนี้ได้เลยนะครับในการทำตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับคะแนนมากขึ้นนะครับผมสูงสุดที่หลักหมื่นนะทุกคนก็ลองเข้ามาทำดูได้ในการรับคะแนนนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นการเล่นเพื่อสร้างรายได้อันที่สามในส่วนของเว็บไซต์ Time War Time War เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการทำคะแนนที่มากขึ้นนะครับก็คือจะมีทั้งการทำแบบสำรวจการคลิกเว็บไซต์โฆษณาการดาวน์โหลดแอปนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจเราก็สามารถเข้ามาทำได้เลยนะสำหรับ Time War นะครับส่วนอันที่สี่นะครับแอปเพิ่มเติมเพื่อรับเงินสดนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอปในเครือข่ายเดียวกันนะครับเราสามารถดาวน์โหลดและก็เข้าไปเล่นทำเงินได้เหมือนกันรูปแบบการเล่นก็เหมือนกันเลยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของประวัติการเงินที่เราถอนไปจำนวนยี่สิบบาทนะครับก็จะแจ้งสถานะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถกดดูรายการได้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้รับมาเมื่อกี้เลยนะครับจำนวนยี่สิบบาทนะครับก็ได้รับเข้า TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับการถอนเงินก็ยังจ่ายปกติแล้วก็ยังจ่ายเร็วอีกด้วยนะสำหรับ BuzzCash นะครับเป็นแอปใหม่ที่ทำการถอนเงินครั้งแรกเลยนะครับการจ่ายเงินก็ตามนี้เลยนะถอนไปไม่นานนะครับไม่ถึงสองนาทีเงินเข้าที่ wallet เลยนะครับอันนี้คือการใช้งานและก็การถอนเงินทั้งหมดของแอป BuzzCash นะครับผมต่อมานะครับเรามาดูที่การเชิญเพื่อนนะการเชิญเพื่อนเนี่ยก็คือกดเชิญทันทีตรงนี้เราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube ได้หมดการแนะนำเพื่อนขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆเองว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมก็ได้ทำการถอนให้ดูแล้วนะการจ่ายเงินก็จ่ายจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store ใครต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะมีรูปแอปแล้วก็มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งได้เลยนะครับโอเคนะครับในส่วนของแอปใหม่นะครับที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า BuzzCash นะครับผมที่อยู่ในเครือข่ายของ BuzzBreak นะครับในส่วนของแอปในตำนานนะใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วนะครับก็สามารถรีวิวคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลย BuzzCash Cash นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็การดาวน์โหลดกดลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับการสมัครไม่ยากนะครับดูตามคลิปได้เลยผมมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะต่อมานะครับเราเข้ามาในส่วนของตัวแอปหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูเนี่ยจะมีสองเมนูด้านล่างนะครับมีบ้านมีการเชิญในส่วนของการถอนเงินนะครับจะอยู่ที่เมนูแรกเลยก็คือบ้านนะการถอนเงินเนี่ยเขาจะมีรายการให้เราดูเลยนะครับสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทสองร้อยบาทสูงสุดที่ห้าร้อยบาทนะครับในการถอนเงินหนึ่งวันนะครับคุณจะถอนกี่ครั้งก็ได้นะครับอย่างเช่นเราจะถอนยี่สิบบาทเนี่ยสักหนึ่งร้อยบาทก็คือถอนห้าครั้งเราก็กดถอนได้เลยโดยไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการถอนเงินมีเท่าไหร่เราสามารถแลกเงินได้เลยสำหรับการถอนเงินสิบบาทนะครับจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นหากเราถอนเงินสิบบาทไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถถอนได้อีกครั้งนะครับก็จะเริ่มต้นที่ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อยแล้วก็ห้าร้อยเลยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการทดลองถอนให้ดูนะครับอยู่ที่ยี่สิบบาทนะกดเลือกรายการที่เราต้องการถอนได้เลยจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราเพิ่มนะครับ True Money นะครับของคุณนะก็คือบัญชี True Money Wallet ของเราในการรับเงินเราก็ใส่เบอร์ Wallet ของเราลงไปในการรับเงินได้เลยนะครับทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรวจสอบเบอร์ของเราให้ถูกต้องก่อนถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็กดถอนเงินได้เลยการถอนเงินสำเร็จนะครับคุณจะได้รับเงินยี่สิบบาทภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็กดยืนยันได้เลยนะจากนั้นเนี่ยเราก็รอเงินเข้านะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการสร้างรายได้นะครับทั้งสี่เมนูตรงนี้เลยนะครับว่าเล่นตรงนี้เนี่ยเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้ในส่วนของเพชรแดงก็คือกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มขึ้นเราก็สามารถกด Play Now ในการติดตั้งดาวน์โหลดในการทำคะแนนได้เลยนะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สองนะครับก็ให้เรากดเข้าไปเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามในส่วนของเว็บไซต์ ซี พี เอ็กซ์ นะครับเราก็สามารถกดเข้ามาทำตรงนี้ได้เลยนะครับในการทำตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับคะแนนมากขึ้นนะครับผมสูงสุดที่หลักหมื่นนะทุกคนก็ลองเข้ามาทำดูได้ในการรับคะแนนนะครับต่อมานะครับผมก็เป็นการเล่นเพื่อสร้างรายได้อันที่สามในส่วนของเว็บไซต์ Time War Time War เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ในการทำคะแนนที่มากขึ้นนะครับก็คือจะมีทั้งการทำแบบสำรวจการคลิกเว็บไซต์โฆษณาการดาวน์โหลดแอปนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจเราก็สามารถเข้ามาทำได้เลยนะสำหรับ Time War นะครับส่วนอันที่สี่นะครับแอปเพิ่มเติมเพื่อรับเงินสดนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอปในเครือข่ายเดียวกันนะครับเราสามารถดาวน์โหลดและก็เข้าไปเล่นทำเงินได้เหมือนกันรูปแบบการเล่นก็เหมือนกันเลยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของประวัติการเงินที่เราถอนไปจำนวนยี่สิบบาทนะครับก็จะแจ้งสถานะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถกดดูรายการได้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้รับมาเมื่อกี้เลยนะครับจำนวนยี่สิบบาทนะครับก็ได้รับเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับการถอนเงินก็ยังจ่ายปกติแล้วก็ยังจ่ายเร็วอีกด้วยนะสำหรับ BuzzCash นะครับเป็นแอปใหม่ที่ทำการถอนเงินครั้งแรกเลยนะครับการจ่ายเงินก็ตามนี้เลยนะถอนไปไม่นานนะครับไม่ถึงสองนาทีเงินเข้าที่ Wallet เลยนะครับ อันนี้คือการใช้งานและก็การถอนเงินทั้งหมดของแอป BuzzCash นะครับผมต่อมานะครับเรามาดูที่การเชิญเพื่อนนะ การเชิญเพื่อนเนี่ยก็คือกดเชิญทันทีตรงนี้เราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube ได้หมด การแนะนำเพื่อนขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆเอง ว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมก็ได้ทำการถอนให้ดูแล้วนะ การจ่ายเงินก็จ่ายจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ